Take 'em off. Freaky, fishy, fishy, I'm so freaky, fishy, fishy, I'm so freaky, fishy, fishy, I'm so freaky. Take 'em off. Freaky, fishy, fishy, I'm so freaky, fishy, fishy, I'm so freaky, fishy, fishy, I'm so freaky. Take 'em off.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่แหลมสนอ่อน
แหลมสนอ่อน
หลินค่ะ สองค่ะ
อิดครับ แป้งค่ะ
แกมค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศที่แหลมสนอ่อนกันค่ะ โดยบริเวณขอบเขตที่เราศึกษานะคะ ก็คือเริ่มต้นจากที่ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ ไปจนถึงที่แหลมสมิหลาค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะลงไปหาคุณลุงที่หาปลาอยู่ในบริเวณนั้นค่ะ
นี่ก็คือบรรยากาศการทำประมงพื้นบ้านของพื้นที่ในบริเวณแหลมสนอ่อนตรงนี้นะครับ
โดยปกติแล้วนะคะ ปลาที่ชาวบ้านหาได้ในชีวิตประจำวันเนี่ยจะเป็นพวกปลากระบอก ปลาขี้ตัง ปลาวัว แล้วก็กุ้งขาวค่ะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยชาวบ้านจับปลาได้น้อยลงค่ะ เนื่องจากผลกระทบจากสภาพสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ จากการสอบถามคุณลุงในพื้นที่นะคะ คุณลุงเนี่ยจะหาปลาไปรับประทานอาหารหรือว่าประกอบอาหารค่ะ มากกว่าการขายนะคะ แต่ว่าถ้าปลาเหลือแล้วก็มีคนมาขอซื้อเนี่ยคุณลุงก็จะขายเช่นกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะทุกคน
พื้นที่อนุรักษ์ป่าสนค่ะ
บริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณป่าสนประกอบด้วยต้นสนจำนวนหลายต้นด้วยกัน ซึ่งพืชพันธุ์ธรรมชาติในบริเวณนี้ไม่ได้มีมากมายนะครับ ตัวอย่างเช่นหญ้าลอยลมผักบุ้งทะเลแล้วก็เตยทะเลครับ
นี่คือเนินทรายชายฝั่งทะเลนะคะ ที่เกิดจากการพัดพาทรายมาสะสมตัวด้วยลมและคลื่น เข้ามาเกี่ยวข้องเกิดเป็นวัฏจักรตามฤดูกาลค่ะ โดยกระบวนการกำเนิดทรายชายฝั่งมีปัจจัยหลักคือ ลมที่พัดจากทะเลเข้าหาฝั่ง พัดเอาองค์ประกอบต่างๆ ขึ้นสู่ด้านบนของหาดทรายและถูกดักไว้ด้วยพืชชายหาด
พวกเราได้ไปลงพื้นที่กันในวันที่ 7 มีนาคม ซึ่งเป็นช่วงที่มีลมตะเภาเหมาะแก่การเล่นว่าว โดยลมตะเภานี้จะพัดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายนนั่นเองครับ
โดยบริเวณชายหาดจะมีธงสีต่าง ๆ บ่งบอกความรุนแรงของคลื่นลมทางทะเล
ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย